จีนลั่นไม่กลัวสหรัฐสงครามการค้าระลอกใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วผมวิทย์นะครับจาก Fx Society มาอัปเดตข่าวสารที่ให้คุณรู้ก่อนใคร ตลาดโลกกำลังสั่นสะเทือนอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเช้านี้กระทรวงพาณิชย์ของจีนออกแถลงการเป็นทางการโดยตอบโต้กับสหรัฐอเมริกาหลังจากที่สหรัฐเนี่ยประกาศขึ้นภาษีจากจีนรอบใหม่ จีนระบุว่าการจำกัดการส่งออกของเราครั้งนี้ไม่ใช่การระงับแต่เป็นเพียงการจำกัดเฉพาะบางสินค้าบางประเภทเท่านั้น โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีขั้นสูงและวัตถุดิบหายากหรือว่าแร่หายากนั่นเอง จีนย้ำว่าได้ประเทศคู่ค้าหลายประเทศไว้ล่วงหน้าแล้วเพื่อให้กระทบต่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยน้อยที่สุด แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับจีนก็ส่งสัญญาณแรงกลับไปยังสหรัฐว่าถ้าคุณเลือกจะขึ้นภาษีกับเราเราก็ต้องตอบโต้เช่นกัน และการตอบโต้รอบนี้ไม่ใช่แค่การจำกัดอยู่แค่ภาษีรวมไปถึงค่าธรรมเนียมต่างๆ เช่น ค่าท่าเรือ ค่าขนส่ง และค่าผ่านดินแดน ซึ่งหมายความว่าสินค้าของสหรัฐที่เข้ามาในตลาดเอเชียจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นโดยตรง จีนยังกล่าวประโยคเด็ดที่สะเทือนต่อตลาดว่าเราไม่ได้อยากสู้กับสหรัฐแต่เราก็ไม่กลัวที่จะสู้คำพูดนี้ถูกตีความชัดเจนว่าสงครามการค้าระหว่างสองยักษ์ใหญ่อาจจะกลับมาอีกครั้ง หลังคำแถลงออกมาไม่นานนะครับ ตลาดหุ้นเอเชียเริ่มปิดลบค่าเงินดอลลาร์อ่อนตัวลงนักลงทุนหลายรายนี่เริ่มหันกลับมาถือทองคำเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับต้องระวังนะครับ เพราะการที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเกิดแรงขายอย่างหนักเกินไปเนี่ยทองคำอาจถูกเทขายเพื่อทำกำไรในระยะสั้นได้เช่นกัน ส่วนข่าวดีจากทางตะวันออกอิสราเอลและฮามาสยุติการโจมตีและประชาชนบางส่วนนี่เริ่มกลับบ้านแล้ว แม้จะเป็นสัญญาณผ่อนคลายแต่ในเชิงธุรกิจ หรือเศรษฐกิจเนี่ยน้ำหนักของข่าวนี้ยังน้อยกว่าเรื่องภาษีของการค้า สรุปง่ายๆตอนนี้ตลาดทองคำยังมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นสำหรับฝั่งขาซื้อ แต่ต้องจับตามองเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านตลาดหุ้นโลกให้ดี เพราะถ้าเกิดแรงเทขายรุนแรงอีกระลอกเนี่ยทองคำอาจจะพุ่งก่อนถูกเทกลับได้ทุกเมื่อ นี่คือสัญญาณชัดเจนนะครับว่าสงครามการค้าจีนสหรัฐเนี่ยกำลังกลับมาและใครที่ตามข่าวนี้ไม่ทัน อาจจะพลาดจังหวะทองครั้งสำคัญของปี และคุณล่ะคิดว่าจีนจะเดินเกมแรงกว่านี้ไหมหรือสหรัฐจะยอมถอยก่อน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณอยู่ฝั่งไหนกันแน่ในศึกนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดข่าวใหญ่ที่กระทบต่อตลาดโลก เพราะที่นี่เราวิเคราะห์ก่อนใครและพบกันครับ